ใครที่จะหาซื้อเนื้อไก่ให้ได้นะครับ เรามาดูคลิปนี้กันเลยนะครับ เออ นั่นแหละว่าเนื้อไก่เป็นยังไง เนื้อไก่ออร์แกนิกนะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยเห็นไหม จะเห็นตรงนี้ไหม อ่า ตรงนี้ก็คือหากมองในแง่ความพยายาม ที่จะวิจัยนะครับ และพัฒนานะครับ เพื่อนำเสนอสินค้าเพื่อคนรักสุขภาพนะครับ อ่า ที่ผมพูดมานะ อ่ะ แล้วนะครับผลิตภัณฑ์เนี่ยเนื้อไก่ที่ผลิตตาม เทรนนะครับ เทรนเนื้อสัตว์ออร์แกนิกนะครับของ ซี พี นะครับ F ซี พี เอฟ นะครับ ก็จัดเป็น อีกหนึ่งนะครับสินค้าต้นต้นนะครับแบบที่น่าศึกษาถึงที่มาและนะครับแนวคิดนะครับในการผลิตนะครับ นวัตกรรมนะให้พูดให้ให้อ่านตามนี้นะอ่าที่ใช้ในการพัฒนารวมถึง การสร้างแบรนด์ U Farm นะครับอ่าเพื่อเป็นสินค้าทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคนะครับ ผู้รักสุขภาพว่ามีเส้นทางมาอย่างไร อันนี้มาดูเลยครับ ไก่เบงเบญจานะครับ ตอบโจทย์นะครับ เทเนื้อสัตว์ออร์แกนิกนะครับ โดนใจ คนรักสุขภาพนะครับ ได้จริงหรืออ่าที่ผมพูดมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดไว้เพียงนี้ครับ โอเคนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเนื้อไก่ออร์แกนิกอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ วันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ